สวัสดีครับทุกคนเช้าวัน อังคาร ที่สิบห้าเนาะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่สิบห้า สวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูกบเนาะ มาดูกบกัน กบ กบมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะ เมื่อคืนก็ฝนตกแรงมากเลย อยู่อยู่ใต้กระเบื้องเยอะมาก อยู่ใต้กระเบื้องเยอะมากเลย เลี้ยงมาได้ประมาณ สี่เดือนกว่าๆ ตอนนี้ก็ขายไปแล้ว ประมาณสี่โล หรือว่าห้าโล ก็ โลละร้อยเนาะ สี่ตัวร้อย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้จะอยากได้กบเนาะ ไว้ผัดเผ็ดหรือว่า ต้มอ่อม ชั่วกบ ผัดเผ็ดกบอะไรประมาณนี้ก็ ติดต่อมาได้นะครับผม เดี๋ยวส่งเคอรี่ไปให้ <laughs> ส่งเคอรี่ไปถึงบ้านเลย กบสี่ตัวร้อยนะครับผมสนใจอยากได้กบสี่ตัวร้อย มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับผม ตอนนี้ก็ กบยังเหลือเยอะนะ ช่วงปีใหม่นี้ใครอยากได้กบก็เตรียมตัวเลยนะครับผม ใกล้จะ สิ้นปีแล้วเนาะตอนนี้ก็เดือนพฤศจิกแล้ว เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ อยากได้กบไว้ ต้มชั่วหรือว่าผัดเผ็ดอะไรประมาณนี้ก็ ติดต่อมาได้ จากศรีกรุง ชาแนลครับผม เพื่อนๆก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อ <coughs> ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับผม ยังเหลือเยอะนะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากเลย ช่วง <coughs> ไลฟ์สดเนาะ ฝนตกแรงมากเลย ช่วงนี้อยากขายมากเลยนะ อยากขายออกให้หมดกบ ไม่มีเวลาจะเลี้ยงเนาะ สนใจอยากได้ไว้ ต้มชั่วก็ติดต่อมาได้เด้อ ส่งเคอรี่ไปได้นะครับผม <laughs> สี่ตัวร้อยนะครับผม สี่ตัวร้อย ถูก โลละร้อยนะครับผม โลละร้อย โลละร้อยบาทเท่านั้นครับผม ติดต่อมาได้นะครับผม ยังมีเยอะนะครับ อยู่ใต้กระเบื้องนี่เยอะมากเลย กบ มีแต่ตัวใหญ่ๆมากเลย ใครอยากเอาไว้ทำแม่พันธุ์ก็ยังมีนะ มีตัวแม่ มีตัวเมีย และตัวผู้เนาะ ตอนนี้อยากขายให้หมดเลย ขี้เกียจเลี้ยงแล้ว ไม่มี ไม่มีตังค์ซื้อหัวอาหารให้มันกิน <laughs> เพื่อนๆที่เข้ามาดูไลฟ์สด ย้อนหลัง หรือว่าดูคลิปวิดีโอไหนก็ตามเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งดำให้ผมด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกต่อไปครับผม สำหรับ คลิปวิดีโอนี้เนาะ ก็ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอให้ทุกคน ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอ ย้อนหลังหรือว่าดูคลิปอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรงนะครับผม ช่วงนี้ก็ อากาศเปลี่ยนแปลงก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ขอให้ทุกคน รักษาสุขภาพด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม